ว้าวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง BOKEH TV นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทานอาหารตอนเช้ากันนะคะทุกคน
ครับผมไปเลย เอาแล้วไปทำไมตรงนั้นล่ะ คุณแม่ มาทางนี้จ้า <laughs> อันนั้นมันเป็นทางรถค่ะ อันนี้เป็นทางที่เราได้เดินวิวสวยๆ ข้างบนนี้เราสามารถขึ้นไปดูได้นะลูกนะ ตรงสระใหญ่นะ นี่ก็เป็นห้องพักของเราเมื่อคืนนะครับผม ครับนอนหลับฝันดีมากครับผม อันนี้เป็นดอกหญ้าเขาสวยอะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นจุดใจกลางของรีสอร์ทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเดินขึ้นไปเป็นบ้านหลังใหญ่สองหลังแรก แล้วก็เนี่ยค่ะลงไปได้เลยครับผม
อ๋อตรงนี้
ซ้ายไปครับผม คุณแม่เห็นแล้วก็คุณแม่ก็จะตกใจว่าทำไมมัน adventure ขนาดนี้โบเก้บอกว่าแค่นี้เหรอใช่ไหมลูกเดี๋ยวให้โบเก้ไปทดสอบแทมมารีนสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับผมก่อนกินข้าวนะครับ เขาจะได้กินข้าวเยอะๆเพราะว่าพุงไส้เขาจะได้กระเพื่อมปึมปึมปึมลงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญความคลาสสิกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อชอบก็คือนี่ฮะเป็นป้ายนะเพื่อนๆครับเขาทำจากเหล็กครับ แล้วมีสนิม แล้วเขาก็จะเอาเจาะนะเพื่อนๆนะดูนะดูนะดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยไหมครับนี่ป้าย สวยอ่ะนี่ค่ะ action ดิหนึ่งสองสามเห็นไหมสีสดมากไปลองไปขึ้นทามารีนสักนิดหนึ่งดูสิขึ้นไปเลยเอาเพื่อนๆ
ถอดไหม
จะถอดได้ครับถอดเลยอ๋อโอ้โห <laughs> บูหันหน้ามาอยู่ตรงกลางเป็นไงไม่เป็นไรดอกมะม่วงดอกมะกอกเฉยๆลูก
ดอกพักกอก
นั่นไงนายบอกไม่เล่นครับเพื่อนๆครับหนูไม่เล่นหรอกแต่มันสูงมากนี่เพื่อนอยากเล่นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะครับเพราะชอบดูคลิปคนนั้นคนนี้เอาตูดเด้งดึงๆนะครับดูครับเพื่อนๆครับโบเก้คิดว่าแม่จะเล่นได้ไหม
เออ
ถ้าคุณแม่เล่นนะลูกโบเก้ครับลองกระโดดสิถ้าคุณแม่เล่นครับลองดูครับ คุณแม่ถ้าคุณแม่ดูตรงกลางดูตรงกลางสมมติว่าโบเก้เป็นคุณแม่นะครับหนึ่งสองกระโดดสูงๆปื้อปื้อ ไม่ทะลุแซวเล่นเฉยๆโอ้วันนี้สวยมากเลยสีสวยมากครับผมชอบเลยเด้บันนี้มาร์กกระเด้บันนี้เอา อุ้ยบอกว่าอย่าเอามุมไงลูกมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เฉยๆหนูต้องอยู่ตรงกลางมันจะตรงกลางพอดี ถ้าด้านข้างมันจะไม่ balance ลูกเชื่อพ่อนี่ลูกเอาลองดูสิเอา โอ้โหมือปัดแล้วครับลงทุนเพื่อนตรงกลางนั่นแหละตรงกลางเลยอ้าวนั่งขัดสมาธิขึ้น นั่งขัดสมาธิ <laughs> นั่งขัดสมาธิไม่เข้าตรงข้างไงลูกให้หนูกระโดดตรงกลางพ่อบอกเพราะตรงกลางมันจะเท่ากันไงน้ำหนักลูกนึกออกไหมถ้าข้างมันจะไม่สวยตรงนั้นเลย นั่งขัดสมาธิตึงดึง นั่นไงโอ้โหยืนได้โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ท้องฟ้าสวยใช่ไหมจ้าพ่อ
โอเคครับเดี๋ยวคุณพ่อเอากระเป๋า เป้ไปไว้ในรถแม่ก็ขึ้นไปตรงนี้ได้เลยครับสั่งให้คุณพ่อมานั่งรอเลยครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วง low season นิดนึงนะครับฝนก็ตกบ้างแต่เช้านี้ถือว่าโชคดีครับ ท้องฟ้าสวยมากครับ เช้านี้เราก็อยู่นี่ประมาณครึ่งวันนะครับเดี๋ยวให้ น้องโบเก้ได้เล่นน้ำสนุกสนานเต็มที่ก่อนหลังจากเมื่อวานนี้ก็ได้เล่น นิดนึงแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เราจะไปทานข้าวมื้อเช้ากัน นะครับรีสอร์ทตรงนี้นะครับ โอเค ฮึบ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  อ๋อ สวยมาก แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ฟ้าจะสวยวันนี้แหละฟ้าเปิดเลยสีน้ำเงิน คุณแม่เลือกนั่งตรงนี้เหรอคะชอบเบาะนุ่มๆเหรอคะ
จ้ะ
เอาเลยครับคอนเฟลกมาแล
คุณแม่ว่าจะ
้ว
คุณแม่ลืมเอาโทรศัพท์มาว่าจะถ่ายรูปลืมอยู่ในห้องค่ะเป็นไร
ตลอดค่ะเดี๋ยวคุณพ่อถ่ายเองครับผม <laughs> เอานมราดไหม ปกตินมราดนะใช่ไหม
เมื่อวานแจ้งไว้เป็นข้าวผัดใช่ไหมคะ
เป็นคาโบนาร่าไหมลูกใช่ไหมลูก
ชุดที่หนึ่งนะคะ ค่ะ
สุดยอดมากเลยเช้านี้เป็นอาหารแบบพรีเมียมเลยนะครับเพื่อนๆครับ
กาแฟที่แม่ชอบเลยนะคะ
เป็นอาหารไทยครับนี่ครับหนึ่งคนนะครับมีไข่กระแทะ
นมรักกาแฟ
ไข่กระทะ
อุ้ยไข่กระทะนะครับแล้วก็จะมีแจ่วนะลูกในแจ่วแล้วก็มี
เจียวบอง
ไหนแจ่ว
มี เขาเรียกอะไรแกงจืด
นี่ อ๋อ
นี่เจียว
มี
แจ่ว
อะไรนี่ทอดมัน มีหมูทอดมีข้าวต้มมีข้าวสวยมี
โอเค
ทุกอย่างเลยส่วนโบเก้นะครับเพื่อนๆครับเขาจะกินคาบานาร่านะครับ
ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะกินยังไม่ได้เลย
กระเป๋าจ้า
อร่อยไหม
กระเป๋าปุดปุดอร่อยไหมจ๊ะ
โอเค
อร่อย
แล้วก็ชากาแฟก็ บริการตัวเองนะครับแม่จัดการให้หมดเลยนะครับผม
แม่ไปสั่งได้แม่สั่งแล้วค่ะปูพ่อเอาอะไร
ไม่เป็นไรครับคุณพ่อไม่เอาครับ
คุณพ่อทองเสีย
คุณพ่อกลัวเวียนหัว
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างบอกเพื่อนๆสิ
แม่จะขอกาแฟ
อร่อย
เก่งนะเนี่ยตักกินเองได้แล้วเนี่ย อยู่บ้านเขาก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆครับเขาน่ารักแบบนี้แหละน้องโบเก้นะครับผม <laughs> จริงๆเขาตักได้อยู่นะเขาจะอ้อนๆคุณพ่อคุณแม่เฉยๆด้านล่างก็เป็น outdoor ได้นะครับมีอยู่3โต๊ะแม่สวยมาก ตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อก็จะขออนุญาต รับประทานมื้อเช้าแล้วนะครับหลังจากที่ถ่ายคลิปตรงนี้เรียบร้อยนะครับ คุณแม่ใส่เสื้ออะไรวันนี้ครับสวยจังเลยครับผม
แม่พระอ้ำซื้อให้ค่ะ
อุ้ยอุ้ยแล้วทำไมไอ้ตรง Standard Chartered ทำไมมันดำๆ <laughs> โอเคไปเกิดอะไรขึ้นครับ
เตารีดรีดรีดมันโดน
คุณแม่ก็เป็นยังไงล่ะครับไปรีดโดนสกินเฟกนะครับผมวันนี้มื้อเช้าเราให้กี่แต้มดีครับ10แต้ม
พ่อคน
ฮะเท่าไหร่นะ
50,000
50,000 แต้มเหรอลูก <laughs> พี่ได้ยินคงดีใจมากเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเรารับประทานกันนะครับ
50,000เลย โอเคบ๊ายบายค่ะ